สวัสดีนะครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ KHO PAKIN นะครับ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมคนไข้นะครับที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ แล้วก็พาน้องๆนะครับที่มาเฝ้าไข้นะครับ ปรากฏว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยคนไข้ไม่สามารถย้ายเข้าไปอยู่ห้องพิเศษได้นะครับ เพราะฉะนั้นญาติๆที่มาเยี่ยมไข้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนอนเฝ้าคนไข้ได้นะครับ ข้างนอกมันก็ค่อนข้างที่จะอากาศร้อนนะครับ ดีว่ามีโครงการนะครับที่อาจารย์เฉลิมชัยนะครับได้โพสต์ไว้ใน TikTok นะครับ แล้วก็ในโลกโซเชียลนะครับ Facebook นะครับทำให้เราได้รู้นะครับ แล้วก็พยาบาลก็แนะนำเรานั้นก็คือ
ญาติเฝ้าไข้ใส่ใจคนละครึ่งครับ
งงไหมญาติเฝ้าไข้ใส่ใจคนละครึ่งคือญาติเนี่ยยากจนคนยากไร้เยอะแยะนะโรงพยาบาลเต็มไปหมดนอนเต็มไปหมดกลางค่ำกลางคืนเราจะเห็นเต็มไปหมด โรงพยาบาลนี้ของเราอยากจะให้ทุกอย่างช่วยนะโรงพยาบาลช่วยก็เอาเงินไปช่วยออกเงินให้ค่าห้อง
ให้ญาติ ค่ะค่าห้องที่โรงแรมค่ะ
ที่โรงแรม
ค่ะ
เราออกเท่าไหร่นะ
250 บาทต่อคืนค่ะ
ไปขอโรงแรมช่วยเหลือ
ค่ะ
400 บาท
ค่ะ
เราออก250 คนไข้ออกแค่
ค่ะ ร้อย
150
150เองนี่สุดยอดมาก
ผมในฐานะผู้ที่พาน้องๆมาพักนะครับ ถือว่าโครงการนี้ดีมากนะครับ ต้องชื่นชมผอ.นะครับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับชาวเชียงรายเรานะครับนี่ครับ
คนนี้น่าสนใจ ไอ้หนุ่มคนนี้นะเป็นผู้จัดการโรงแรมโกลเด้นแลนด์นะร่วมด้วยช่วยกันนะนี่เป็นผู้ที่ให้ห้องพักนะ
ใช่ครับ
400นะเดี๋ยวนี้มีคนพักได้ไหร่ละ
20 ห้องต่อวันนะครับ
20 ห้องต่อวันแล้วนะโอ้นี่คนหนึ่งนี่
ครับสวัสดีครับนายกครับผม
นายก สมาคมโรงแรม ไปหามาอีกโรงแรม
ครับผมแน่นอนชัวร์
เอามาช่วยกันนะหาโรงแรมมาช่วยกันนี่สุดยอดมากเลยโครงการนี้นะเราจะได้โอ้ถือว่า คนยากคนจนในจังหวัดเชียงรายที่มาพักมา รอเฝ้าไข้
ค่ะ
ก็ได้ไปนอนดีอยู่ดี
ค่ะไม่ต้องมานอนหน้าตึกค่ะ
นอนโรงแรม นอนโรงแรมไม่ต้องนอนหน้าตึกนอนโรงแรมเราสบาย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
นี่เป็นโครงการที่ดีมาก สุดยอด
ก็ขอขอบคุณทางผอ.โรงพยาบาลประชานุเคราะห์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยด้วยอีกครั้งนึงครับขอบคุณทุกคนมากนะครับถ้าใครมีผู้ป่วยนะครับมีญาติที่ป่วยนะครับนอนพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้นะครับแล้วท่านไม่มีที่นอนนะครับเดินทางมาไกลนะครับมากันหลายคนนะครับก็ขอใช้สิทธิ์ นี้ได้นะครับโรงพยาบาลครึ่งญาติผู้ป่วยครึ่งหนึ่งนะครับจอดแจ้งที่เคาน์เตอร์ตึกที่ท่านผู้ป่วยอยู่ได้เลยนะครับก็แจ้งว่าอยากจะใช้สิทธิ์นี้นะครับเดี๋ยวทางพยาบาลเขาก็จะออกเอกสารให้1แผ่นเพื่อที่จะมายื่นกับทางโรงแรมนะครับนี่ครับ Golden Land Hotel นะครับเราก็จะได้มาพักที่โรงแรมในราคาที่ถูกมากๆนะครับอย่างคืนนี้ที่น้องๆมานะครับจ่ายแค่150นะครับต่อคืนนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็ ทางโรงพยาบาลจ่ายให้นะครับก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมนะครับบ๊ายบาย